กีตาร์ตัวที่เราดูอีกนะเนี่ย
กีตาร์มันสามพันกว่าบาท
สามพันกว่าบาทนี่น่าจะใหญ่กว่า
มาดูแล้วมันแกะน็อตใหญ่เลย
กัดเหรอคะ
ไม่กัด
นึกว่ากัด
ชอบฝนก็ตามตะกี้มันก็เดินตาม
แม่ความรู้สึกเจ้าของนี่ยัง
ไม่ต้องไปท้อใจนะพี่ปีนี้ท่วมทั่วถึง ไม่ต้องไปซีเรียส
แล้วไม่ใช่แล้วไปใส่แรกของแล้วจอวางมันก็ต๊อก
เดี๋ยวก็ต้องไปช่วยนึกขังได้นี้หาเอาไปหวานได้เจ๋ว ไปเลยนั้นตกที่ก็สนกัน
ปัญหาครับถ้าเกิดว่าเรายืดน้ำมันนานนะครับ น้ำมันมันหมดคุณภาพมันไม่มีการหล่อลื่น
อืม
น้ำมันให้รถหลีกหลัง
ไอ้หลังยังเลยยังเลย
เคยรอบที่เปลี่ยนที่ล้อไม่ได้ถ่ายหรือ
เปลี่ยนตีนล้อหน้าไง
แล้วแม่
ล้อหลังคงมันเป็นเป็นสีตอนที่จะปั่นเนี้ยคงรู้ว่าตอนที่จะปั่นตรงนี้
น้ำไม่เข้าไป ปนน้ำมัน
แม่หัวสิบแปดเออ
ไม่ใช่ของพี่มีรั่วแล้วไหนของพี่นี่
พอกูว่าตะวันมึงไปช่วยกูดึงสองท่อเลยนะที่สระ ท่อที่แปดก็ท่อที่หกแล้วนะ ใส่ตาลูกเลย
โอ้ยี่สิบแปดเนี่ยผมว่าสิบแปด
มันอยู่ยังไงมาแล้วเนี่ย อืม
เนี่ยพอน็อตตัวเนี้ย มันยึดเพลานี่อยู่
โอ้
มันถึงตอกออกไม่ได้
โอ้เขาอัดติด
ใช่ก็บอกเขาเลยก็บอกว่า เออแล้วก็อีแผ่นนั้นแล้วก็ให้เขาไปขายนะพวกอลูมิเนียมนะ
ซิน
โอ้สิตัวนั้น
อืม ใส่ไปแล้วใช่ไหม
ใส่แล้วจะเอาออก
โอ้ง่ายก็
แค่แค่เจอ มีเจอบอกหมด
ได้ยินเสียงรีบหลบเลยค่ะ
อืม เนี่ยนี่ก็ตายที่ต้น เดี๋ยวเข้ารถนี้ไปเวลาเสร็จเดี๋ยวก็วิ่งกลับมานะ
เก้าครับเนี่ยเพลามันชุบมาทั้งเส้น มันจะเป็นเพลาดำเห็นไหมพี่ ถ้าเป็นสี่เก้าอ่ะ แต่ถ้าเป็นรุ่นสี่ห้ามันจะมีสองรุ่นเป็นเพลาแบบนี้ขาวทั้งรุ่น ถ้าขาวทั้งรุ่นเนี่ยพี่เสี่ยงเพลาคดนะเวลาวินอ่ะเพราะว่าของสี่สิบห้าแป้นตัวนี้มันยาว สังเกตปะเคยสังเกตปะ
ไม่ได้สังเกต
อ่า เนี่ยถ้าล้อพี่ ซินมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม เนี่ย ของสี่เก้ามันสั้นเห็นไหม
อืม
แต่ถ้าสี่ห้ามันจะอย่างนี้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเวลาพี่ไปใช้ งานหนักๆหรือเวลาพี่ไปวินหรือไปติดลมอะครับโอกาสที่มันจะคดง่ายกว่าสี่สิบเก้าอ่ะมันจะมีเยอะกว่า
ตะโกนบอกนะจานเอาน้ำขาวขวดนึงบอก
ใช่ค่ะ
หมี
อัดไปแล้ว
ฟางมันไม่ไม่พอจะ
ก็มันฟางมันไม่พอจะอัดแล้วที่
อ๋อ
ฟางมัน จะได้สิบไร่สามเดือน
นะ ปีใหม่มาวานซืนไถนากัน
เข้าเหรอ
โอ้กำลังเข้าเลย
แม่เบิกทาง
ใบใบกูยังไม่เข้าไปย่อเลยกูยังไม่ได้ย่อใบยังใหญ่กูมากูไม่ได้ไปไหน แต่ว่ากูตายก่อนรถสิงถึงจะจ่ายก็กู ตังค์ก็จ่ายแล้ว
ตัวขับเคลื่อนให้ล้อหมุน เนี่ยครับเผาตัวเนี้ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนให้ล้อหมุนดูนะเนี่ย
อืม
เสร็จปุ๊บปัญหาของมันนะครับ ถ้าเวลาเราติดลมเวลาเราวินนะครับหลักๆเลยอะเผาตัวเนี้ยมันจะขาดก่อนเห็นไหมเนี่ยที่มันทำก่อนๆไว้เนี่ย
อืม
มันจะขาดถ้ามันขาดล้อมันหมุนได้อย่างเงี้ย เรากลับบ้านได้ แต่ถ้า มันขาดแล้วล้อล็อกหมุนไม่ได้ พี่ทำไงก็ได้อะให้ยกรถให้ขึ้นจากนาให้ได้อะต้องจ้างแมคโครอะดีกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมันขัดแล้วพี่ไปฝืนเฟืองตัวนี้ครับมันแตกแล้วไปขัดพวกนี้ ผมไล่ราคาก่อนนะ สี่พันกว่าบาท อันนี้ตัวละพัน ไอ้วงล้อเนี่ยถ้าถ้ามันยังราคาเดิมอยู่นะมันอยู่ประมาณเจ็ดพันกว่าบาท เบ็ดเสร็จแล้วอ่ะ ชุดเนี้ยที่ผมบอกเนี่ย ได้ของฟอร์ดสองข้าง
โอ้
ราคา
โอ้ถ้ามันยังหมุนเอามาได้
ใช่
เราก็นึกว่าสิบแปดลิตร โอ้โห ยี่สิบแปดลิตรโอ้โห เอ๊ะเยอะเหมือนกันนี่หว่าเนาะ
น้ำมันคันหน้าเจ็ดลิตร
ฐานะนะ
ใช่ จำไม่แค่นี้ ลองพี่ เดี๋ยวผมไป
ระวังหลังนะคะพี่
ดันเลย ค่อยนะพี่เดี๋ยวพอเบรกหลุด เดี๋ยวเดี๋ยวผมปล่อยปล่อยไป
เข้าเลยนะเนี่ย
อืม ไหนนะไหน พวกนี้ไปปะ
ไม่ผสม ไม่ได้
บอก
ค่อยๆเดี๋ยว เดี๋ยวบอกมีด น็อตนี่ยังไม่
แจกไก่แจกปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพ
เอาล้อหลัง
ถามอีกพี่เชิด
ไม่ไหวไม่ไหวปล่อย พี่วันประคองไว้
ได้เลย เอารู้อะ ขอนช่วยมั้ง
รอแป๊บเลยครับ
เมื่อวานก็ไปช่วยเขาใส่หมาราคาเนี่ย รถไถ อีที่
แหม ยิงสิง ยาวเพย
ใช่นิดเดียวที่มันยิงฝาเข้าที่นี่ควรเอาไปให้มัน
มาพักน้ำเปลี่ยนแล้ว
ที่ถามนี่คือหม้อพักน้ำ
โอ้อันนั้นเปลี่ยนแล้ว
อ๋อเลย